อันนี้ต้นแอปเปิลครับ อายุประมาณสองปีครึ่ง
สองปี
ปีนึงก็เริ่มติดผลแล้วครับแอปเปิล
อันนี้พี่เป็นกิ่งตอนหรือว่าอะไรครับ
เป็นเสียบยอดครับ
อันนี้เป็นพันธุ์
อันนี้เป็นพันธุ์แอนนาครับ นี่ครับ
ไม่หลุดใช่ไหมพี่กลัวมาก
ไม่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 หลุดไม่หลุดมันเหนียวอยู่ครับ
อันนี้อายุกี่เดือนได้ครับลูกนี้
อันนี้น่าจะสองเดือนแล้วครับ ต้นนี้สามติดสี่ลูกประมาณสี่ลูก เพราะว่าไม่ได้ห่อตอนแรกแมลงตอนคืนมันมาเจาะผล
อ๋อหมายถึงว่าจริงๆมันติดหลายลูก
ใช่ ต้นนู้นค่อยติดเยอะห่อตั้งแต่
อืม
ผลเล็กๆเลย ช่วงแอปเปิลเขาจะทำให้มันติดผลช่วงปลายฤดูฝน
ถือถือว่าถูกฤดูไหมครับดู
ไม่ครับทำก่อนอันนี้ทำก่อนครับ
ไม่ถูกนะ อ๋อทำก่อน
ใช่ครับ คือบ้านเรามันไม่มีไอ้ไอ้ฤดูใบไม้ผลิไงหมดฝนปุ๊บเราก็ รีดใบออกให้หมด ที่เราใส่ปุ๋ยมันจะเนี่ย อย่างเงี้ย ปีหน้ามันจะจะติดดอก
ครับ
เงี้ยครับ เพราะว่าปีนี้ที่ยังมันที่ที่ยังไม่ติดดอกก็คือมัน กำลังสะสม ไออาหารที่เราบำรุงอยู่
ครับ เทคนิคบำรุงพี่ใช้อะไรบ้าง
อ่าปุ๋ย
ของแอปเปิลนะครับ
ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด
อ๋อเป็น
สลับกับขี้วัวยี่สิบวันต่อ ครั้งหนึ่ง
โอเคแอปเปิลต้องการแดดประมาณไหนครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ค่อยติดติดผลติดดอก
คือ ต้องแดดเยอะใช่ไหม
ใช่ ถ้าสมมุติเอ่อเหมือนอย่างที่ฟาร์มเพชรบูรณ์เนาะเขาทำเขาจะ เขาจะทำการเป็นโน้มกิ่งเพราะว่าแดดแดดเขาไม่เยอะมันจะเข้าฤดูหนาว
โน้มกิ่งคือจะช่วยได้
ใช่ ใช่เนี่ยครับ เวลาเรารีดใบออกเราก็ดึงประมาณนี้
อ่าโน้มลง ครับ
ให้ขนานกับพื้น ใช่ มันจะช่วยให้ไอ้ตาดอกรับแสงร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันจะติดผล
ครับ ครับผม ต้องห่อนี่กันแมลงอะไรได้หมดเลยทุกอย่าง
ใช่กันทุกอย่างครับพวกแมลงพวกเพลี้ยมดเอางี้เลย แล้วก็ดึงเชือกสองสองฝั่งแล้วก็รัดปาก
หนึ่ง อันนี้เป็นกิ่งเสียบยอด
เสียบยอดเหมือนกัน มาพร้อมกันกับต้นนั้นแหละครับ
คือปลูกท่อปลูกข้างนอกเหมือนกันเลย
ใช่ครับ
อันนี้แจส
ครับแจสออสเตรเลีย
เป็นกิ่งอะไร
กิ่งตอนครับ
กิ่งตอนเหมือนกัน
ใช่ อันนั้นจะเป็นเสียบยอดเอ็นนาจะต้องขยายพันธุ์ได้เลย
อ่า ครับ พี่สามารถชำตอนได้เลยใช่ไหม
ใช่ตอน
เอาไปปลูกปกติเลย
เลยครับ ไม่ต้องเสียบยอด
แต่ถ้าแต่ถ้าแอนนาต้องหาโคนที่แข็งแรงใช่ไหมครับ
ใช่
แอนนาพี่ใช้โคนของอะไร
มอมอลลิงนอตัน
คือมันมันจะหากินง่ายหากินเก่งใช่ไหม
ใช่ ระบบรากเขาจะหากิน แล้วก็พวกพวกไอ้ราพวกโคนเน่ามันจะไม่ค่อยไม่ค่อยเกิด
โอเค แต่ถ้าตอนนี้คือแข็งแรงของมันเลย
ใช่ ใช่ครับ ตัวนี้แข็งแรงคือสามารถเราตอนขยายพันธุ์ได้เลย ถ้าเราไม่ห่อตอนคืนแมลงมันเยอะครับแถวนี้
อ๋อ คือมันกินตั้งแต่ลูกเล็กๆเลยเหรอครับ
ใช่ ผสมเกสรเสร็จมันก็กินเลย ปล่อยธรรมชาติครับ
ต้อง
ไม่ได้ผสมเกสร ปีอันนี้ปีปีครึ่งครับ เนี่ยต้นต้นพันธุ์สองต้นที่มาติดผลเนี่ยปีครึ่ง แต่อันนี้ เพิ่งปลูกได้ประมาณ หกเจ็ดเดือน อันนี้จะเป็นเจม
อ๋อเจม
ครับ อันนี้คือต้นตอเลย แต่ละอันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนพันธุ์เป็นแอนนาแล้ว
อ๋อ เสียบ เสียบยอดแล้ว
ใช่เสียบเสียบข้างครับ
อ่า อ่าเสียบข้าง
เพราะเพราะว่าที่สวนนี้ทำเสียบข้างติดทุกกิ่ง
ติดทุกกิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไอ้ต้นตอครับตัวนี้จะเป็นมอลลิงมอตัน
มอลลิงมอตัน
หรือเอ็ม หนึ่งศูนย์หก ที่เขาเรียกในในกลุ่มกัน
ครับ
ใช่
แล้วก็เสียบยอด
เสียบยอดครับพันธุ์แอนนาใหม่ที่เพิ่งได้มาจากพี่เขา
ครับ
แค่กระส่งมาให้ต้นหนึ่งเพิ่งขยายได้
อันนี้คือชำไว้จะเอาไปทำเป็นต้นโคนหรือว่าไงครับ
ครับเอาไปทำเป็นตอต่อเพราะว่าต้นนี้มันจะเป็นต้นตอหมดเลย
ครับ รดน้ำเช้าเย็นหรือว่าไงครับ
สองวันครั้งหนึ่งครับ
สองวันครั้งหนึ่ง
ครับ
พวกใบพวกนั้นมีเชื้อราไหมครับ
มันจะเป็นเอ่อเพียนี่ครับนี่เห็นไหมแต่เราไม่ไม่ค่อยได้ฉีดยาหรอกครับที่สวนปล่อยเลย
แล้วดูแลยังไงครับ
ก็จะฉีดน้ำส้มคั้นแต่ว่าช่วงนี้เราตอนกิ่งครับคือปล่อยเลยถ้าเพราะว่าถ้ามันกิ่งออกรากปลายนี้เราก็ตัดทิ้งอยู่
กิ่งพันธุ์ที่ส่งมาจากต่างประเทศแล้วเราก็มาเสียบยอดเองใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับซื้อมาต้นนึงแล้วก็เราเนี่ยเราขยายต่อไปก่อน พอเราซื้อมาต้นนึงปุ๊บเราก็มาขยายอีกตอนแรกที่ปลูกคือสั่งว่าลองปลูกก่อนสองต้นว่ามันติดไหม
ครับ
ถ้าติดเราก็จะขยายเองมาทำให้เห็นก่อนเออมันติดนะเราก็จะได้ทำเป็นแปลงใหญ่นี่คือ ที่ ขยายสวนก็จะตรงนี้ก็จะทำเป็นแปลงแอปเปิลหมดเลย
ครับ
เพราะว่ารู้แล้วว่ามันติดทีนี้ก็สะสมสายพันธุ์เอา คือง่ายๆคือเอาพันธุ์ที่ดก แล้วก็ผลใหญ่
ต้นแข็งแรงดูแลง่าย
ใช่ ใช่ครับดูแลง่ายคือเลือกเอาสักห้าสี่ห้าสายพันธุ์แล้วก็ ลงเป็นแปลงใหญ่เลย น้อยนาต่างประเทศนี่แหละที่ที่สวนก็จะทำประมาณนี้ เอาไปเสียบยอด แอนนาไปเสียบต่อมอลลิงมอตันสามถึงสี่ตาตัดเดือบกิ่ง เฉือนครั้งเดียว นี่ครับประมาณนี้ ตัวฝั่งนี้ชุบ อันนี้พาราฟิล์มครับเอ่อไม่ให้ถูก น้ำเป็นเวลาเจ็ดวัน ถึงเจ็ดถึงแปดวันตาเขาจะออกพันสองรอบ
อันนี้ใช้สกอตเทปแทนได้ไหมครับ
ไม่ครับอันนี้ต้องใช้พาราฟิล์มอย่างเดียวเลยแช่น้ำไว้สองนาที
โอเค
อุปกรณ์ก็มีพาราฟิล์มแล้วก็เชือกปอกง่ายๆเลย เสียบข้าง เลือกกิ่งที่เรา ติดข้าง ข้างในข้างหนึ่ง ถ้ากิ่งมันเล็กกว่าตัวต้นต่อ ให้มันแนบฝั่งชิดฝั่งข้างนี้ เอาปอฝางรัด รัดให้กิ่งติดแผลที่มันติดกันเลย
กี่วันถึงจะมียอดออกมาครับ
อ่าประมาณเดือนหนึ่งครับ พันพาราฟิล์ม นี่พันข้างบน ตรงนี้เลย ไม่ให้น้ำถูก แค่นี้ครับ ก็เดือนหนึ่งเดี๋ยว จะหมดอายุแล้ว มันก็จะแตกประมาณอาทิตย์หนึ่งตัวแผลก็สมานกัน แล้วก็มันก็จะแทงยอดเหมือนต้น อันนี้คือต้นตอใช่ไหม คือยอดที่เราเสียบแล้ว ความชัดเจนเลยคือเสียบข้าง นี่คืออยากจะขยายต้นตออยู่ แล้วปล่อยตัวนี้ไว้ต้นนึง เวลาแก่เราค่อยตัดตอนเอา
อ่าค่อยตัดแล้วก็ให้เหลือเฉพาะกิ่งกิ่งเสียบยอด
ใช่ ตอนกิ่งนี่ครับมันเหลือสองกิ่งนี่
ครับ ห่างจากข้อนี้เยอะไหมครับ
ไม่ คือจริงๆเราเลือกจากตัวนี้ดีกว่า เพราะว่า ตัวข้างล่างไม่เกี่ยว
ไม่ต้องไปดูนะ
ใช่ เนี่ยใบประมาณสี่ห้าใบเงี้ย ก็เอานี้เลย
อ่า
แต่กลัวมันหักไง
ก็คือนับมาสี่ห้าใบแล้วก็ค่อยทำ
ใช่ก็เนี่ย อย่างถ้าอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ แต่ว่าเหมือน มันลมไง ช่วงนี้น่าจะ
กลัว
ติดโคน
กลัวมันหักเอาใกล้โคนหน่อย
ใช่ใช่ปาดรอบเลย อันนี้ก็ประมาณนี้ ก็กรีด แค่นี้เลยแอปเปิล มันต้องขุดเนื้อเจริญ แล้วก็ยาเลี้ยงรากเลย แค่นี้ ทิ้งไว้ให้แห้ง แล้วก็มาทาอีกรอบนึง ให้ต้องให้ตัวน้ำยารอบแรกมันแห้งก่อน แล้วก็มาทาอีกรอบนึง
ถ่ายอีกรอบนึงแล้วก็ทิ้งให้แห้งอีก
ใช่ แช่น้ำสามคืนนี่ครับ สองรอบหนึ่ง สอง แล้วก็ดึงให้แน่น แค่นี้แล้วครับ เสร็จแล้ว
อันนี้เราจะทำอะไรครับ
อ่า อันนี้เราจะตัดเลือกกิ่งที่กิ่งที่เราตอนรากออก สวยแล้ว แล้วก็เอาไปชำ
กิ่งนี้เป็นสายพันธุ์
มอลลิง เอ็ม หนึ่งศูนย์หก ครับ ง่ายๆเลย ชื่อย่อ นี่มอลลิงมอตัน รากอย่างนี้ เราจะเลือกคัดเลือกกิ่งเฉพาะรากเยอะๆอย่างนี้ครับ
รากขนาดนี้กี่วันครับเนี่ย
อันนี้น่าจะสามสิบวันครับ
ก็คือใช้ดินถุงรองพื้นนิ้วหนึ่ง
ใช่ ประมาณนี้ครับ ตัดประมาณยี่สิบเซน
ตัดเหนือจากที่เราชำขึ้นมาอีกประมาณยี่สิบเซน
ใช่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซน ใช่ มันจะเป็นออกสีชมพูนิดๆของแอปเปิล ทีนี้เวลามันแทงยอดประมาณนิ้วหนึ่ง เราเราต้องเอาไปลงดินเลย เพราะว่าเหมือนตัวดินตัวนี้มันสารอาหารมันหมดแล้วก็มันจะยอดมันจะไม่เดิน ถ้าเราเอาไว้สามเดือนก็อยู่สามเดือนอย่างนั้นเลย
คือยอดจะไม่โตแล้วเพราะว่าสารอาหารมันหมดแล้ว
ใช่ ใช่ สองเดือนก็สามารถเสียบยอดได้เสียบข้างได้แล้ว
ครับ อันนี้คือเอาไว้ทำเป็นต้นตอถูกไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นพันธุ์ต้นตอ ยี่สิบวันก็แทงยอดแล้วก็ปลูกลงดิน
อ่าตรงดินก็คือปล่อยปล่อยให้มันโตก่อน
ครับ ถ้าถ้าเรารีบก็เสียบยอดเลย
อ๋อเสียบเลยก็ได้
ใช่ แต่ถ้าอยากให้ระบบรากเขาแข็งแรงก่อน หรือเราต้องการขยายตัว ตัวต้นตอก่อน
ต้นตออีก
ใช่ แล้วก็ รอต้นตอให้มันแตกกิ่งเยอะๆ แล้วก็ตอนตอนเสียบสักรุ่นนึง
ครับ อ่าตอน
แล้วก็เสียบข้าง
ครับที่ต้นต้นตอของพันธุ์นี้เหมาะกับการเสียบยอดอะไรบ้างครับหรือว่าได้ได้ทุก
แอปเปิลทุกสายพันธุ์ครับ
ทุกสายพันธุ์นะ
ใช่
แบบนี้พี่ขายกิ่งกิ่งเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยยังไม่รวมส่ง
อ่ายังไม่รวมส่งนะ
ใช่ครับ ถ้าจริงๆแต่ก่อนแอนนาตอนผมซื้อมาต้นแรกก็ประมาณ สองพันห้าถึงสามพัน
เสร็จอันนี้เรียบร้อย
ครับเรียบร้อยครับรดน้ำวันเว้นวันประมาณเดือนหนึ่งก็สามารถลงดินได้เลย
ครับผม อ่าก็คือรดน้ำวันเว้นวันอีกหนึ่งเดือนก็เอาลงดิน
ใช่ ใช่
ครับ
เรียบร้อยระบบการชำง่ายๆเลย
อันนี้ชำไว้เป็นต้นตอนะครับ
ครับอันนี้เป็นพันธุ์ต้นต่อ
ครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณบ้านไร่นิชานันท์มากๆครับที่เปิดให้ผมเข้ามาชมนะครับมีทั้งต้นแอปเปิล
เข้า แอปเปิลแบล็คเบอร์รี่ราสเบอร์รี่แล้วก็ ฝรั่งไส้แดงฝรั่งไต้หวัน
ฝรั่ง แอปเปิลใครจะรู้ครับว่าปลูกติดผลที่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์
ฝากติดตามนะครับบ้านไร่นิชานันท์นะครับปลูกแอปเปิลติดผลนะครับวันนี้ผมแบบมาถ่ายช่วงแรกๆที่พี่เขากำลังแบบพัฒนา
กำลังพัฒนาสวนครับ
ครับ
ครับ
อนาคตเดี๋ยวผมอาจจะได้มาอีกสัก สามสี่ ปีข้างหน้าอาจจะเป็นสวนใหญ่
เชิญ ครับครับน่าจะทำเป็นประมาณสักหนึ่งร้อยกว่าต้น
ครับ หนึ่งร้อยกว่าต้นนะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับพี่ขอบคุณครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ